สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกม <laughs> Seven Years from Now part ที่ 20 นะคะ ยังไม่จบและยังไม่ถึงครึ่งทาง <laughs> ก็เริ่มกันเลย ฮะ คือนี่คือเรื่องที่เธออยากบอกฉันงั้นเหรอ ก็ ค่อนข้างหลงเลยนะครับ ฮิวจิซังในฐานะที่เป็นคุณพ่อ ก็ควรระวังเอาไว้จะดีกว่านะครับ ฮะ แล้วเรื่องที่บอกว่าอยากรู้เรื่องโลก LMD ล่ะ อะ จริงๆผมแค่อยากให้คุณฟังเรื่องของผม ก็เลยพูดไปงั้นแหละครับ เรื่องนั้นช่างมันเถอะครับ ฟังผมหน่อยนะครับ เจ้าริคุน่ะ ตอนนี้กำลังแกล้งทำเป็นไม่สนใจอะไร แล้วก็คอยหลบหน้าซากิอยู่ตลอด คุณคิดว่ายังไงล่ะครับ งั้นเหรอ <laughs> เธอนี่ตลกจริงๆเลยอะ ไม่ใช่เวลามาหัวเราะนะครับ ขอโทษนะ แต่ก็นะ <laughs> ก็หัวเราะอยู่ดี ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เจ้าริคุก็ อาจจะบังคับแล้วก็ <laughs> จูบลูกสาวของคุณอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับ โอเค เรื่องนั้นไม่ได้นะ จะมาบังคับกันได้ยังไง แล้วก็เด็กคนนั้นอ่ะยังไม่ถึงเวลา ไม่สิ ถ้าพ่อพูดเรื่องแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ บ่นอะไรพึมพำอยู่นะครับ แล้วก่อนอื่นก็ต้องรีบไปอยู่ริคุก่อนจะดีกว่านะครับ ขอโทษนะแต่ฉันไม่มีสิทธิ์ไปทำแบบนั้นหรอก ว่าแต่ทำไมเธอถึงมาขอร้องฉันเรื่องนี้ล่ะ เรื่องนั้น หรือว่าเธอก็หลงรักลูกสาวฉันเหมือนกัน อันนี้มันตอนอะไรกันวะเนี่ย คือผมมีคนที่ชอบตั้งแต่สมัยก่อนแล้วล่ะครับ แต่เธอก็ตายไปเมื่อหลายปีก่อน งั้นเหรอ ครับ ผม อยู่ได้มาถึงวันนี้ก็เพราะได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะจากเธอคนนั้นแหละครับ ผมไม่รู้รายละเอียดหรอกนะ ว่าทำไมเธอถึงตาย แต่ถ้าหากว่ามีใครใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ผมก็รู้สึกเสียใจมาก อย่างนี้เองเหรอ เธอรู้เรื่องสินะ อิชิยุจิซัง ซากิเป็นเพื่อนคนสำคัญของผมนะครับ แต่โฮโนกะก็เป็นเพื่อนคนสำคัญของผมเหมือนกัน ช่วยคิดเรื่องการปลูกถ่ายหัวใจอีกทีได้ไหมครับ อยู่ก็เศร้า ขอเวลาฉันคิดอีกสักหน่อยได้ไหม เรื่องนั้น ฉันจะคิดถึงที่สุดแล้วกัน อิชิอุจิซัง ไม่สิ คุณพ่อของซากิขอบคุณมากๆนะครับ เธอชื่ออะไรน่ะ โซรากิฮารุโตะครับ โกหกน่ะ งั้นเหรอ เธอคือฮารุโตะคุงงั้นเหรอ เป็นแบบนี้เองเหรอ <laughs> อะไรอะ ฮารุโตะคุง ฉันอยากจะถามอะไรเธอหน่อยนะ เด็กคนที่เธอบอกว่าตายไปน่ะ ใช่เด็กผู้หญิงที่ติดริบบิ้นที่ผมใช่ไหม ครับ งั้นเหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ เข้าใจแล้วฮารุโตะคุง ฉันจะฟังเรื่องที่เธอพูดเรื่องอะไรก็ได้เรื่องนึงแล้วกัน จริงเหรอครับ จริงๆแล้ว เธออยากมาถาม ไม่สิ อยากมาพูดเรื่องอะไรเหรอ คือ ถ้าถามได้แค่เรื่องเดียวเท่านั้นน่ะเหรอครับ อืม กี่เรื่องก็ถามมาเถอะ งั้น ก่อนอื่นช่วยเล่าเรื่องโรค LMD ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ เรื่องที่ปล่อยให้คนไข้ตายไปเฉยๆนี่เรื่องจริงเหรอครับ ปล่อยให้ตายงั้นเหรอ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ แต่ถ้าถามว่าจริงหรือเปล่าก็คงตอบไม่ได้นะ ฉันเองก็ไม่ใช่หมอ งั้นขอเป็นคำถามแล้วกันนะครับ จริงไหมครับที่โรค LMD เป็นโรคที่รักษาไม่หาย จริงๆแล้วรักษาหายไม่ใช่หรอครับ ฉันได้ยินมาว่าโรค LMD น่ะ อาการจะเริ่มออกตอนประมาณอายุ 15 และถ้าไม่ได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจภายใน 3 ปีแล้วแล้วก็ เปอร์เซ็นต์การที่จะอยู่รอดก็เป็นศูนย์ ปอดหรือเปล่า ถึงตอนนี้จะยังไม่มีใครสงสัย แต่ก็เป็นไปได้ที่โรงพยาบาลนี้จะโกหกก็เป็นได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แล้วถ้าสมมติว่าทางโรงพยาบาลปล่อยให้คนไข้ LMD ตายเพื่อที่จะซื้อขายอวัยวะล่ะครับ ก็อย่างที่ฉันบอก เมื่อกี้ว่าเรื่องปล่อยให้ตายน่ะฉันไม่รู้หรอก แต่เรื่องที่ซื้อขายอวัยวะน่ะเป็นเรื่องจริง แต่นั่นก็เป็นเรื่องสมัยก่อนน่ะ เรื่องสมัยก่อน งั้นเรื่องของซากิเหรอครับ จริงสิ เรื่องของลูกสาวฉันก็เป็นเรื่องเมื่อ7 ปีที่แล้ว แต่ก็มีหลายๆเรื่องที่ผิดไปนะ แล้วห้องใต้ดินที่ตึกตรวจโรค2เหรอครับ นั่นมันคืออะไรกันแน่ ห้องที่มีเอกสารฟ้องเรื่องการทุจริตนะครับ งั้นเหรอ เธอรู้ไปถึงเรื่องนั้นเลยสินะ ที่ห้องนั้นน่ะ มีบันทึกการรักษาและบันทึกการผ่าตัดของผู้ป่วยโรค LMD เมื่อสมัยก่อนอยู่ แล้วก็ยังมีหลักฐานทำเรื่องทุจริตของโรงพยาบาลอีกด้วย เอกสารนั้นมันปิดปากคนไว้เยอะเลย ถ้ามีคนอยากเอาไปเปิดโปงก็ต้องห้ามมาเกี่ยวพันกับโรงพยาบาลนี้อีกนะ โรงพยาบาลใช้ความทุจริตของตัวเองปิดปากคนนะครับ ใช่แล้ว เมื่อ7 ปีก่อนหน่วยบริหารของโรงพยาบาลโดยเฉพาะผู้อำนวยการได้เปลี่ยนคนใหม่เลยมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปน่ะ เดี๋ยวนะครับ งั้นก็แปลว่าตอนนี้พวกคนใหญ่ๆของโรงพยาบาลก็เป็นคนดีงั้นเหรอครับ คนดีเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าดีจริงก็น่าจะประกาศเรื่องทุจริตนั่นไปแล้ว นั่นสินะครับแปลว่าก็ต้องมีวางแผนอะไรไว้อยู่แล้วครับ ฉันก็ไม่รู้ความคิดของผู้อำนวยการเหมือนกันน่ะ ผู้อำนวยการ คือถ้าเป็นผู้อำนวยการคนนั้นจะรู้เรื่องโรค LMD ไหมครับ แล้วก็เรื่องโรค LMD เป็นโรคที่รักษาไม่ได้จริงๆก็น่าจะรู้นะ อยากไปเจอเหรอ ผู้อำนวยการคนนั้นเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในพวกคนที่เกี่ยวพันกับเรื่องทุจริตใช่ไหมครับ ก็เท่าที่ฉันรู้จักมาแล้วนะ งั้นอยากเจอครับ งั้นเหรอ เข้าใจละ งั้นฉันจะไปเกริ่นๆให้ก่อน ปกติผู้อำนวยการคิคุซุยจะอยู่ที่ห้องผู้อำนวยการชั้น6พรุ่งนี้เธอลองไปหาก็ได้นะ เข้าใจแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ทำไมอิชิจิซังถึงอยู่ที่โรงพยาบาลนี้เหรอครับ มีคนคนนึง ใช่ มีคนคนนึงแนะนำฉันมาน่ะ ก็อาจจะเป็นแบบที่เธอพูดนะ เพื่อรักษาลูกสาวก็เลยมาที่นี่ งั้นเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ฮารุโตะคุง ฉันขอถามเป็นข้อสุดท้ายนะ เธอน่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังชอบเด็กคนที่ติดริบบิ้นอยู่เหรอ ผมก็ไม่รู้สิครับ ผมสูญเสียความทรงจำไปอะ แต่ก็คิดว่าชอบนะครับ งั้นเหรอ ขอบใจนะ งั้นผมไปก่อนนะครับ ก็ดูเป็นคนไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เป็นคนปกติคนหนึ่งแหละเนาะ ที่ต้องการจะช่วยคนที่ตัวเองรัก โดยที่ว่าเรื่องที่ทำอยู่มันผิดหรือถูกก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรแล้วอะทาเทอิชิซัง คุณชนะแล้วล่ะ ใครอะ7 ปีก่อนนะเรามาให้หมด เฮ้ยเฮ้เฮ้อย่ามัวแต่ถอนหายใจ ทำงาน ทำงาน ก็ผมไม่มีงานนี่ครับ ก็เลยว่างอยู่แบบนี้ อยู่คนเดียวเหรอ ครับ แต่เมื่อกี้ชินจิก็อยู่ด้วย ชินจิ พอดีเม็ดกาแฟหมดเลยให้ไปซื้อนะครับ แล้วทาเทอิชิซังไปไหนมา หัวหน้าฝ่ายทาเทอิชิ อ่าฮะ ฉันไปถ่ายรูปมาน่ะ แต่คุณเป็นหัวหน้าฝ่ายนะครับ ทำแบบนั้นจะดีเหรอครับ ไม่เป็นไรนะก็มันว่างนี่ เฮ้ย แล้วไปถ่ายรูปอะไรมานะครับ นี่ไง ดูสิ ไอ้รูป ไอ้นี่เหรอ ไอ้คนที่ไปขอถ่ายรูปเด็กๆปะอุ้ยเดินไปไหน อิจฉาใช่ไหมล่ะ เด็กน่ารักตั้ง3คนน่ะ ส่วนกล้องฉันก็ให้พวกเธอไปแล้วล่ะ รูปนี้ เอ๊ะ ทาเทอิชิซังทำไม อะไรหรอ อิชิอุจิ ฉันจะลาออกจากโรงพยาบาลนี้น่ะ และฉันจะลองไปต่อรองกับผู้อำนวยการว่าให้เลิกทำเรื่องนั้น เอ๊ะ คุณพูดอะไรนะครับ ล้อเล่นใช่ไหมครับ ไม่หรอก ฉันตัดสินใจแล้ว เอาจริงเหรอครับ ฮะ คนที่ชวนนายตั้งแต่แรกก็คือฉัน ก็เลยอยากจะบอกนายแค่คนเดียวอะนะ เรื่องนั้น มาบอกผมแบบนี้ผมก็ลำบากใจนะ การที่มาอยู่โรงพยาบาลนี้ทำให้เข้ารับการรักษาที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากได้ แล้วถ้ารอไปอีก ก็อาจจะผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะได้อีกด้วยนะครับ มีเรื่องอะไรไม่พอใจเหรอครับ ฉันก็กลุ้มใจอยู่ แต่ก็ตัดสินใจไปแล้วน่ะ จริงสิ แล้วลูกชายของคุณล่ะครับ เมื่อกี้เจอลูกชายฉันน่ะ ฮะ ไปเจอฮารุโตะมาแล้ว เป็นเด็กดีมากเลยล่ะ พูดกับฉันไม่หยุดเลย แล้วพอแกล้งพูดเรื่องเด็กผู้หญิง เจ้านั่นก็หน้าแดงใหญ่เลยอะ เหมือนจะมีคนที่ชอบอยู่น่ะ ทั้งๆที่เป็นแค่เด็ก10ขวบ แต่ก็พูดแก่แดดมากเลย แต่ยังไงคนเป็นพ่อก็ต้องอยากเห็นหน้า คนที่ลูกชายแอบชอบใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นฉันก็เลยไปหามาน่ะ เป็นเด็กผู้หญิงคนนึงใน3คนนั้นน่ะ แต่เจ้านั่นก็ไม่ได้บอกว่าใครนะ นี่อิชิอุจิ รักครั้งแรกของลูกชายน่ะ ก็ต้องอยากให้กำลังใจเป็นธรรมดาใช่ไหม แต่โรคที่รักษาไม่ได้นะ ถ้างั้นทำไมถึงแอบซื้อขายอวัยวะล่ะ เรื่องนั้นมาพูดอะไรตอนนี้ล่ะครับ ทาเทอิชิซังก็มาที่โรงพยาบาลนี้เพราะมีจุดประสงค์นั้นไม่ใช่เหรอครับ ฉันคงพูดกับลูกชายไม่ได้หรอกนะว่า ฉันฆ่าคนที่เธอชอบแล้วก็ซื้อหัวใจมา แล้วก็ไม่อยากพูดด้วยว่า เพราะแบบนั้นแกก็ถึงหายดี อิชิอุจิ จริงๆแล้วนายเองก็รู้สึกเหมือนกับฉันไม่ใช่เหรอ ผมไม่รู้หรอกครับ เดี๋ยวทาเทอิชิซัง ก็โดนฆ่าหรอกครับ ก็อาจจะนะ แต่ก็ดีไม่ใช่เหรอ ยอมตายเพื่อรักครั้งแรกของลูกชาย เท่จะตายไป ถ้าฉันตายฝากฮารุโตะด้วยนะ ไม่ครับ ผมเจอเพื่อนลูกสาวไม่ได้ แล้วก็ไม่อยากเจอด้วย ไม่อยากจะรู้สึกอะไรกับใครทั้งนั้น งั้นเหรอ งั้นฉันไปแล้วนะ ทาเทชิซัง เด็กคนไหนล่ะครับ คนที่ลูกชายคุณชอบนะ เฮ้เฮ้อะไรกัน สนใจเหมือนกันเหรอเนี่ย เรื่องนั้นก็ต้องสนสิครับ เพราะว่าอาจจะเป็นลูกสาวของผมก็ได้อะ ใช่หรือเปล่านะ งั้นมาพนันกันมา พนันเหรอครับ ถ้านายชนะฉันจะรับฟังนายทุกอย่าง ได้สิครับ ถ้าผมแพ้ก็จะรับฟังเรื่องของคุณเรื่องหนึ่งเหมือนกัน โอเค งั้นฉันว่าเด็กคนที่ติดริบบิ้นเนี่ยแหละ จริงๆก็น่ารักทุกคนนะ แต่คนที่ฮารุโตะน่าจะชอบ มันแวบขึ้นมาในหัวน่ะ ผมว่าคนซ้ายครับ ก็ลูกของผมนะครับ ไม่ได้เห่อลูกหรอกนะครับ แต่ยังไง ใน3คนนี้สำหรับผมแล้วลูกสาวผมก็น่ารักที่สุด นั่นสินะ อาจจะใช่ก็ได้นะ แล้วเราจะรู้คำตอบได้ไงล่ะครับ ไม่รู้สิ เอ้า งั้นก็เป็นการพนันไม่ได้สิครับ เอาเหอะ ก็คงรู้สักวันแหละ สักวันงั้นเหรอ อิชิอุจิ ตั้งแต่แรกฉันก็ไม่ได้มีเจตนาจะลากนายเข้ามาพัวพันด้วยหรอกนะ ทาเทอิชิซัง ไม่ได้เป็นของแทนอะไรหรอกนะ แต่ฉันให้รูปนี้กับนายแล้วกัน ลูกของนายกับเด็กอีก2คนน่ะ ดูสนิทกันมากเลยนะ สักวันนายก็ลองไปเจอเด็กพวกนั้นดูหน่อยเถอะ ดูเหมือนจะไปได้สวยสินะ ลองทำเรื่องที่ทำเองคนเดียวให้ดีที่สุดแล้วกัน เอ้ยไปไหน <laughs> อันนี้เราจะไปไหน กลับบ้านเหรอ นอนดีกว่า วันต่อมา เอาล่ะ ไปหาผู้อำนวยการดีกว่า ก็เข้าใจอิชิอุจิมากขึ้นนะ แล้วก็พ่อของฮารุโตะ แต่คนเรามันจะมีความคิดเหมือนกันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ก็อยู่ที่ว่าอิชิอุจิจะยอมถอยเหมือนที่พ่อของฮารุโตะถอยหรือเปล่า ชั้น6สินะ แต่นี่ก็ยังเช้าอยู่มาเร็วไปหน่อยมั้งเนี่ย อยู่ที่นี่อาจได้เจอริคุไปรอข้างในดีกว่า เอ้ยย้อนกลับมาครั้งนี้ยังไม่ได้เจอใครเลย <laughs> อ้าวเจอคนเมื่อวาน คือฮารุโตะครับ ฮะฮารุโตะคุงน่ะ วันนี้ก็จะมาคุยกับผู้หญิงเหมือนเมื่อวานเหรอ ที่นี่โรงพยาบาลนะ ห้ามทำเรื่องแบบนั้นนะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำเรื่องแบบนั้นหรอกครับ จริงหรือเปล่านะ งั้นเธอมาทำอะไรเหรอ เรื่องนั้น คุยอะไรกันน่ะ ดูน่าสนุกนะ ฉันขอร่วมวงด้วยคนได้ไหม อะ สีเหรอ อ๋อ เมื่อวานน่ะเหรอ งั้นเหรอ เธอเห็นสินะ อ่า ครับ คือรู้จักกับเด็กคนนี้เหรอคะ ผู้อำนวยการ คนนี้เหรอ เอ๊ะ คนนี้คือผู้อำนวยการเหรอ ก็ไม่ได้รู้จักอะไรหรอกนะ สุรกิ ฮารุโตะคุง งั้นเหรอคะ งั้นฉันไม่รบกวนแล้วค่ะ แล้วไม่รู้จัก เรียกชื่อตูได้ไงฟะ ไง กลับมาที่โลกนี้กี่รอบแล้วล่ะ ฮะ?